สวัสดีค่ะ ฝนมลิสานะคะ วันนี้นะคะ ฝนจะพามาเยี่ยมชมโรงงานการผลิตผลิตภัณฑ์ Bfb ของเราค่ะ เชื่อไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ Bfb ของเรานะคะ มีจำหน่ายมากว่า 5 ปีแล้ว และ 5 ปีของเรานะคะ ไม่เคยเปลี่ยนสูตรที่ไหนเลย และไม่เปลี่ยนโรงงานการผลิตด้วยค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ เรามั่นใจนะคะ ในมาตรฐานโรงงานการผลิตของเราค่ะ ที่สำคัญนะคะ สูตรของเรานะคะ ยังได้รับการจดลิขสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าสูตรนี้นะคะ ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ และไม่สามารถไปหาที่ไหนได้เช่นเดียวกันค่ะ สูตรนี้ของเรานะคะ เป็นสูตรลับสูตรแรงนะคะ ที่ช่วยให้คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรูปร่างและน้ำหนักนะคะ ได้ลดน้ำหนักอย่างปลอดภัยและเห็นผลจริง ๆ ค่ะ วันนี้ผมจะพามาเยี่ยมชมวิธีการผลิตแบบคร่าวๆนะคะ ว่าเรานะคะกว่าจะได้สูตรนี้ออกมาเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าห้องผลิตค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะเราใช้เครื่อง Cubic Mixer ค่ะ เป็นเครื่องผสมลูกเต๋าขนาดใหญ่ สามารถบรรจุได้ถึง 100 กิโลกรัมเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ Bfb ของเรานะคะ จึงได้รับมาตรฐานนะคะ เทียบเท่ากันทุกกล่องทุกล็อตมาตรฐานเดียวกันแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือห้องบรรจุของเรานะคะ ใช้เครื่องบรรจุแบบอัตโนมัติ สามารถบรรจุได้นะคะ นาทีละ 500ถึง600 แคปซูลเลยค่ะ ใน 1 แคปซูลของเรานะคะ ใส่สารสกัดแบบอัดแน่นจัดเต็มใครที่ซื้อไปแล้วนะคะ ลองแกะผงแคปซูลของเราออกมาเลยค่ะ สารสกัดในแคปซูลของเรานะคะกลิ่นสมุนไพรหอมชัดเจนมากๆ แล้วก็ใส่ให้แบบอัดแน่นจัดเต็มจริง ๆ ค่ะ นอกจากความตั้งใจและความใส่ใจในการเลือกคัดสรรสารสกัดที่มีคุณภาพแล้วนะคะ ทางแบรนด์ของเรานะคะ ยังใส่ใจและก็ลง detail ค่ะในส่วนของผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ เริ่มจากตัวแคปซูลนะคะ ทางแบรนด์ของเรานะคะ เลือกใช้แคปซูลสกรีนแนวตั้ง ซึ่งเป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวนะคะ ที่ใช้การสกรีนแบบนี้ หลังแผงของเรานะคะ ยังตีตาโลโก้บอกอย่างชัดเจนนะคะ เพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบนั่นเอง รวมไปถึงนะคะซองฟอยล์ที่ใช้บรรจุแผงนะคะ เรามีรายละเอียดสินค้าและวิธีการทานอย่างถูกต้องเลขอย.และรวมไปถึงเลขยิงล็อตการผลิตค่ะ เรียกได้ว่าใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอนการผลิตจริงๆ สุดท้ายแล้วนะคะ ใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะ อยากให้เปิดใจลองผลิตภัณฑ์ bfb DoubleS ของเราค่ะ เพราะมากกว่าคำเคลมคือความจริงใจของผู้ผลิต ฝนอยากให้คนนะคะที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้วนะคะ ได้ทานและลดจริง เห็นผลจริง และปลอดภัยจริงด้วยค่ะ และเรามาดูกันเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ bfb นะคะในปี 2022 นี้มีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ตัวแรกของเราเลยน้องเขียวค่ะ bfb DoubleS ของเรานั่นเองค่ะ และตามมาด้วยน้อง Detox กล่องชมพูสูตรที่ดีที่สุดของเราค่ะ bfb proci นั่นเอง และตัวสุดท้ายนะคะสำหรับสายออกกำลังกายหรือใครที่ถึงจุดตันของการลดน้ำหนักแล้วนะคะ ให้น้อง btrain ไปเป็นตัวช่วยทลายจุดตันของการลดน้ำหนักของคุณได้เลยค่ะ การันตีว่า 3 สูตรนี้ของเรานะคะ ใครได้ลองก็ต้องติดใจแน่นอน เพราะว่าของเรานะคะ ออกแบบและดีไซน์มาให้สำหรับลูกค้านะคะ ที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักจริงๆค่ะ ปี 2022 นี้ต้องลดน้ำหนักอย่างปลอดภัยและมีสติทานให้เห็นผลจริงและปลอดภัยอย่างถูกวิธีด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะได้ลองเปิดใจนะคะ ผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 ตัวของเรานะคะ จาก bfb ค่ะ